มาติดตามความเคลื่อนไหวกันนิดหนึ่งนะครับว่านายทักษิณชินวัตรหลังจากที่วันก่อนนะครับคำอัยการสูงสุดนะครับได้มีความเห็น ที่จะอุทธรณ์คดีหลังจากที่มติก่อนหน้านั้นเห็นว่ามีมติไม่อุทธรณ์แต่ล่าสุดอัยการสูงสุดนะครับเดินหน้าที่จะอุทธรณ์คดีมาตรา 112 ของนายทักษิณชินวัตรนะครับหลายคนก็มองว่ามันจะเกี่ยวข้องทำให้นายทักษิณไม่ได้รับสิทธิ์ในการพักโทษไหมโดยเฉพาะนะครบ4 เดือนผู้สูงอายุ 70 ปีก็จะเข้าเกณฑ์ในการพักโทษแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดนับคดีต่อมีคดีพิจารณาต่ออาจจะไม่ได้รับการพักโทษหรือไม่ซึ่งเมื่อวานก็ยืนยันแล้วชัดเจนว่าไม่เกี่ยวกันเพราะคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดนะ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเป็นแบบนี้เสร็จและเมื่อวานนี้ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้ออกมาพูดถึงพิจารณาแก้ไขระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆในการไปคุมขังนอกเรือนจำไปพักรักษาตัวในการแทงนักโทษออกแทงไม่ได้หมายความว่าเอามีดแทงนะฮะ พิจารณาอนุญาตให้นักโทษเนี่ยเข้าไปพักรักษาตัวอยู่นอกเรือนจำ
อืม ค่ะ
นะครับก็มีการแก้ไขระเบียบเพื่อให้เกิดความรัดกุมตามที่ปปช.มีการท้วงติงมาวันนี้นักข่าวก็เลยไปถามท่านนายกบอกว่าท่านนายกเนี่ยมีแผนสกัดไม่ให้คุณทักษิณนี่จะออกมาจากเรือนจำเพราะต้องการไม่ให้เขามาช่วยหาเสียงเลือกตั้งครั้งใหม่หรือไม่ลองฟังดูนายกตอบเรื่องนี้อย่างไรนะ
ผมไม่เชื่อว่าใครจะ คิดแบบนั้นนะครับ รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะทำให้การใช้อำนาจหน้าที่ ไป กลั่นแกล้ง ใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคู่แข่งหรือเป็น ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอะไรต่างๆ ซึ่งพวกผมเคยโดนมาเนี่ย วันนี้เราเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย สิ่งที่เรา ควรจะทำคือไม่ใช่ ไปแก้แค้นแล้วทำโดนอะไรมาก็จะทำอย่างเดิมกลับไปไม่มีหรอกครับ มีแต่จะเข้ามาแล้วก็ทำให้มันเกิดความถูกต้องที่สุดกลไกของการใช้กฎหมายต้องเป็นไปตามกฎหมายจริงๆไม่ใช่เป็นไปตามคำสั่งของ ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่มีบารมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้และจะต้องแก้ไขความตั้งใจที่เข้ามาแก้ไขคือใครเข้ามาก็จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่มีความยุติธรรมสำหรับทุกๆฝ่าย
นอกจากนั้นยังมีประเด็นเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษนะครับคุณอนุทินยอมรับว่ามีการส่งมาจริงเป็นเรื่องที่ค้างมาตั้งแต่รัฐมนตรีท่านเดิมนะครับก็คือคุณทวีสอดส่องซึ่งก็ยืนยันตามความเห็นเดิมที่ให้ยกนะฮะและได้มีการลงนามไปแล้วนะครับก็คือยกคำร้องถวายฎีกาซึ่งเมื่อส่งขึ้นไปก็อยู่ที่ตามขั้นตอนไม่สามารถจะก้าวล่วงได้ส่วนพรรคเพื่อไทยมองว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นทางการเมืองหรือเปล่าที่ออกมาขยับเรื่องนี้คุณอนุทินบอกว่าไม่มีเพราะตนไม่เหมือนกับเขาที่ทำตามเนื้อผ้าและกฎหมายทุกอย่างตนนี่ทำตามเนื้อผ้าทำตามกฎหมายทุกอย่าง ต้องไม่เอาสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วไปทำไปเที่ยวไปใส่ร้ายป้ายสีทำตัวเหมือนตัวเองมันไม่ได้หรอกหลายครั้งแล้วนะฮะก็คือเพื่อไทยเนี่ยตัวเองทำนี่พอคนอื่นทำไปป้ายสีเขาไปกล่าวหาไปว่าเขา
อืม
ส่วนที่มองว่านายทักษิณออกมาและจะช่วยหาเสียงเลือกตั้งมันจะเป็นมีผลกระทบอะไรกับรัฐบาลไหมถ้าต้องไปหาเสียงเลือกตั้ง คนอื่นคิดอย่างไรไม่รู้พวกตนขอบอกว่าเอาศักยภาพที่มีอยู่ณปัจจุบันดีกว่าต้องทำให้ประชาชนมั่นใจโดยไม่เคยไปหาเสียงหรือด้วยการด่าทอด้อยค่าใส่ร้ายโจมตีคู่แข่งพรรคภูมิใจไทยไม่ทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ท่อนสุดท้ายที่นักข่าวถามนะครับบอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคภูมิใจไทยจะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพิ่มอีกหนึ่งคนหรือไม่และจะเสนอใครหรือเปล่าลองฟังดูนะฮะ
เนี่ยเที่ยวหน้าก็ผมก็มี แคนดิเดตนายก เพิ่มอีกคนหนึ่ง อ้าวก็ พูดมาขนาดนี้แล้ว ก็เป็นไปตามความ เหมาะสมเป็นไปตามสถานการณ์ทางการเมือง พรรคมันน่าจะใหญ่ขึ้น มันก็ไม่ควรจะอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง ยังจีบอยู่ เห็นไหมพอพูดทีปุ๊บเลิก ไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปบิ๊บไง อะไรนะฮะ อภิปรายถามประชาชนเนี่ยเที่ยวหน้าก็
ค่ะ
โอ้โหนี่จีบระยะเผาขนเจ้าตัวยังไม่รู้ตัวนะ
นายกบอกว่าจีบอยู่จีบอยู่แต่ดูทรงแล้วน่าจะจีบติดแล้วนะคะ
โอ้โห
เออ
นะถ้าได้คนรุ่นใหม่ที่เป็นเอาท่านสุภจีมาด้วยนะโอ้โหนี่สุดจริงๆนะครับนี่เป็นคนนอกโควต้าคนนอกแต่ว่าทำงานนี่แบบเห็นเนื้อเห็นหนังแล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์จริงๆเอาใจช่วยนะถ้ามาจริงๆเนี่ยโอ้ยิ้มแฉ่งเลยแหละ
ค่ะเอา ค่ะ ใช่ใช่นะ ค่ะ จะจีบติดแบบ 100% หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูคุณเอกนิติให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมแล้วกันแต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพูดประเด็นเรื่องของนายทักษิณชินวัตรนะหลายคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าอัยการสูงสุดเนี่ยมีคำสั่งอุทธรณ์เรื่องของมาตรา
ครับ ครับ
112 แบบนี้นายทักษิณอาจจะไม่ได้เข้าสิทธิ์ในเรื่องของการพักโทษคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะมีการโพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้แล้วติดแฮชแท็กคำถามนี้เลยว่าทักษิณจะไม่ได้สิทธิ์พักโทษจริงหรือหลายคนอาจจะเกิดความสับสนกับประเด็นเรื่องนี้ซึ่งท่านก็บอกว่าหลักการทั่วไปของการพักโทษเนี่ยนักโทษก็จะต้องมีการประกอบคุณงามความดีจำคุกไม่น้อยกว่า1 ใน 3หรือไม่น้อยกว่า6 เดือนหรือเกณฑ์เจ็บป่วยหนักอย่างเช่นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายดูแลตัวเองไม่ได้แต่ที่ผ่านมานายทักษิณได้รับการพักโทษในกรณีอายุเกิน 70 ปีและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่การประเมินคะแนนในครั้งนั้นมันถือว่าเป็นการประเมินคะแนนที่ดูจะไม่เหมาะสมมีการตั้งข้อสังเกตว่าการประเมินคะแนนเนี่ยมันต่ำไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงซึ่งรอบนี้จะเป็นแบบนั้นหรือไม่อย่างไรให้รอดูการประเมินเลยแต่คุณหมอวรงค์เนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ในท้ายโพสต์นี้ว่าผมบอกได้เลยว่าคุกรออยู่หน้าบ้านไม่ใช่ศัตรู นี่
คุกรออยู่หน้าบ้านถ้าทำอะไรที่เอื้อประโยชน์อีกครั้งนะครับ
ค่ะ มาแน่
ครับ ขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้มีที่ประชุมนะครับของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ต้องโหวตเลือกประธานกกต.แทนท่านอิทธิพรบุญประคองนะครับมีคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะทั้งหมดอยู่7ท่านก็มีการโหวตกันผลปรากฏว่าทางด้านของคุณสิทธิโชติอินทรวิเศษนะครับเป็นทั้งกกต.เป็นทั้งอดีตนะประธานแผนกคดีเลือกตั้งในศาลฎีกานะครับ คุณณรงค์กลั่นวารินนะคุณณรงค์กลั่นวารินนะครับนี่นะฮะเป็นประธานกกต.คนใหม่ฉิวเฉียดแล้วก็เบียดแซงคุณสิทธิโชติไปแบบ4-3 4-3 นะฮะโดยคุณณรงค์นะครับได้คะแนน4เสียงนี่มาจากคุณนิติเชษฐ์นุชนาถนะครับคุณนุรักษ์มาประณีตนะฮะคุณอนันต์สุวรรณรัตน์นะครับแล้วก็คุณณรงค์ร้อยรักนะฮะ นี่นะครับแล้วก็คุณณรงค์เนี่ยก็โหวตให้กับตัวเองด้วยนะครับ ขณะเดียวกันทางด้านของคุณสิทธิโชติก็มีคุณสิทธิโชตินะฮะคุณชายนครชัยแล้วก็คุณเลิศวิโรจน์โกวัฒนะนะฮะนี่ ก็4-3 เสียงเมื่อวานนี้เป็นที่เรียบร้อย กระแสข่าวที่เราตรวจสอบแล้วก็เช็คกันเนี่ยนะฮะ พบว่า ความเคลื่อนไหวในการเมืองค่ายสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมีความพยายามกดดันจะผลักดันนะฮะไม่ใช่กดดันขออภัย ผลักดันนะครับให้คุณณรงค์ร้อยลักษณ์นี่เป็นประธานกกต.คนใหม่ พอมีการเช็คเสียงรอบสุดท้ายใน7ท่านมีการขยับมีการนู่นนี่นะฮะที่สุดแล้ว เขาบอกว่าก็นะครับ เช็คเสียงแล้วขอสนับสนุนให้คุณณรงค์กลั่นวาลินดีกว่าเพราะว่าถือว่าเป็นกลางแล้วก็สามารถที่จะขยับแล้วก็ เข้าได้ทุกฝ่ายนะครับขยับแล้วก็เข้าได้ทุกฝ่ายแล้วก็ต้องการที่จะปลอดจากการเมืองเข้ามานะแทรกแซงหรือว่าเข้ามาให้มีภาพว่าเป็นการเมืองฝั่งหนึ่งฝั่งใดนะครับนี่ก็เป็นควันหลงจากเมื่อวานนี้ที่เราเช็คแล้วก็ตรวจสอบกันมานะครับ